สวัสดีครับ พบกับแน็กจาก Bonsaistory นะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เราตัดแต่งแล้วก็กระชับฟอร์มโมกหนูลาต้นนี้ไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนดินนะครับ เปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถาง ให้ขนาดกระถางเนี่ยเล็กลงนะครับ ให้ต้นไม้เนี่ยดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือกระถางนะครับ กระถางใบนี้เป็นดินเผาญี่ปุ่นนะครับ ครับ ส่วนวัสดุปลูกของเรานะครับ จะใช้เป็นใบก้ามปูหมักนะครับ ผสมหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ แล้วก็มะพร้าวสับเล็กน้อยครับ ส่วนมากจะเน้นเป็นใบก้ามปูเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินภูเขาไฟเบอร์หนึ่งนะครับ เอาไว้สำหรับรองก้นกระถางนะครับเหลืออันนี้ลวดไว้สำหรับล็อกต้นกับกระถางอยู่ด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นกรรไกรตัดแต่งรากนะครับ ตะข่ายกันดินกับครีมตัดลวด ครีมมัดลวด แล้วก็อันนี้เผื่อไว้สำหรับเราเจอรากเส้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็จะอ่าสางรากนะครับ ที่ติดอยู่กับกระถางเก่า คุยตุ้มให้โปร่งๆก่อนนะครับคุยให้โดยรอบตุ้มเลยนะครับ แล้วก็จับที่ตำแหน่งกิ่งหลักนะครับ กิ่งเมน ค่อยๆงัดขึ้นทีละฝั่งนะครับ นี่นะครับ ตุ้มดินเดิมนี่ก็จะจับตัวเป็นก้อนค่อนข้างแน่นนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนดินหลายปี ก็เริ่มจากคุยตุ้มไปทีละข้างนะครับ ค่อยๆคุยเข้าไป จากขอบนอกเนี่ยเข้าไปหาสันรากนะครับ หรือลำต้น ต้นนี้ต้นนี้ดูรากโดยรวมดีนะครับ ก็มีรากฝอย เต็มไปหมดเลย แล้วก็เราสังเกตว่า รอบที่แล้วอาจจะปลูกต่ำไปนิดนึงนะครับ สันรากเลยอยู่ในดินค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะ คุยเปิดสันรากอีก สักนิดนึงนะครับ หลังจากเราเราคุยตุ้มโดยรอบแล้วนะครับ รากที่ยาวออกมาเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะตัด ใช้กรรไกรคมๆนะครับ ตัดให้สั้นลง นะครับ เพื่อที่จะให้ลงกระถางใหม่ได้ แล้วก็ รากเก่าเนี่ยบางเส้นอาจจะยาวเกินไปนะครับ ตัดให้กระชับ ไล่แต่งตุ้มนะครับ แต่งให้เท่าๆกันในทุกๆด้านนะครับ ดินเก่านี่จะค่อนข้างค่อนข้างเหนียว กรณีที่เราเจอแล้วรากเส้นใหญ่ลักษณะนี้นะครับ เราจะใช้ครีม ครีมตัวท้องเรือที่เราเตรียมไว้นะครับ ตัด นะครับ ครีมหรือกรรไกรที่ใช้ตัดรากพวกนี้นะครับ แนะนำว่า ให้ใช้ ครีมหรือกรรไกรที่มีความคมค่อนข้างสูงนะครับ ความเสียหายต่อระบบรากเนี่ย จะน้อย นะครับ เดี๋ยวเราแต่งตุ้มแต่งตุ้มได้ลักษณะประมาณนี้ก่อนนะครับ หลังจากนี้ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำล้าง ล้างดินเหนียวออกบางส่วนนะครับ แล้วก็จะเห็นแนวสันราก เพิ่มขึ้น เราจะกลับมาแต่งตุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนล้างกันนะครับว่า ล้างลักษณะไหนใช้น้ำฉีดแบบไหนนะครับ ครับเราใช้น้ำฉีดนะครับ รอบๆตุ้มเลย เดี๋ยวเราจะเห็นแนวสันรากเพิ่มขึ้นนะครับ ต้นนี้รากรอบเลย ทำลักษณะเดียวกันนะครับ รอบๆรอบๆตุ้ม รอบๆตุ้มเลย เห็นไหมแนวสันรากเพิ่มขึ้น ต้นนี้ถือว่าเป็นไม้รากรากสวยงามเลยครับ เป็นโมกหนูที่ รากสวย หลังจากที่เราใช้น้ำล้างแล้วนะครับ เราจะเห็นแนวของสันรากทั้งหมดเลยนะครับ เราอาจจะกระชับเข้าบางส่วนนะครับ เส้นไหนที่ ดูยาวเกินไปนะครับ